สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ ก็อันนี้ครับมีลูกค้าเข้ามาหนึ่งรายนะครับ จะเป็นเกม Mega Man เอ็กซ์ สี่ นะครับ แล้วที่ผมใส่แพ็กเกจอย่างนี้คือ ลูกค้าเคยสั่งมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งแต่อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนตัวเลือกนะเลือกเลือกมาอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ผมก็เลยให้ให้ให้งานลูกค้า ครั้งนี้ไปเป็นแบบนี้นะครับนะอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลอง แล้วก็เดี๋ยวอธิบายให้นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกสั่ง Mega Man เอ็กซ์ สี่ นะครับ Mega Man เอ็กซ์ สี่ มันจะเป็นเกมโซนอเมริกานะครับ แต่อันนี้ลูกค้าอ่าเลือกตัวเลือกแปลงไฟล์นะครับ แปลงไฟล์ที่แผ่นให้อ่ามานะครับ โดยปกติแล้วแผ่นแผ่นอเมริกานะครับ เปิดมาตรงนี้มันจะเป็นคำว่าอเมริกานะฮะแต่อันนี้ผมแปลงไฟล์ให้แล้วนะครับ แปลงไฟล์เพื่ออะไรเพื่อไปแก้ไขให้เครื่องญี่ปุ่นปลดล็อกได้นะครับ เข้าเข้าแผ่นเกมเข้าเข้าเกมโซนอเมริกากับโซนยุโรปได้นะครับ ถ้าไม่แปลงตรงนี้มันจะเป็นคำว่าอเมริกา แต่ถ้าเป็นลูกค้ามีเครื่องเป็นเครื่องญี่ปุ่น มันจะเข้าเกมไม่ได้ปลดล็อกไม่ได้นะครับ อ่าอธิบายในเรื่องงานก่อนนะครับ คือครั้งที่แล้วเนี่ยลูกค้าสั่งมาแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ นะ อ่านี้ผม ให้ดูก่อน เนี่ยลูกค้ารอบนี้นะครับ สั่งเนี่ยชิปแปลงญี่ปุ่นนะครับ แต่ครั้งที่แล้วลูกค้า นี่ สั่งตัวเป็นตัวเลือก all zone มานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเอาไป test test เครื่องตัวเองว่าให้เอาว่าให้รู้ว่ามันเป็นระบบอะไรหรือเปล่า หรือยังไง เพราะว่าครั้งที่แล้วลูกค้าก็ให้คะแนนออกมาโอเคอยู่นะฮะเนี่ยลูกค้าครั้งนี้เนี่ยนี่นี่ นะครับ ก็ให้ให้มาห้าดาวอยู่นะครับ ถ้าเล่นไม่ได้นะ ถ้าเล่นไม่ได้จริงๆอ่ะไม่ยอมโหลดเดี๋ยวอ่ะเนี่ยขึ้นแล้วอ๋อ เอ๊ะทำไมมันขึ้น no internet อะไรวะ อ๋ออ่ะเดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ครั้งที่แล้วก็ลูกค้าให้ห้าดาวมานะครับ <laughs> แต่ลูกค้าก็ยังสั่งมาใหม่ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้าไปลองอะไรนะ นะครับ นะ ก็คือ อ่าตัวเลือกแผ่นนะครับ มันมีเอาไว้สำหรับแก้เครื่องที่มันติดล็อกนะครับ คือเครื่องเครื่องโดยปกติแล้ว นะ ถ้าเป็นเครื่อง อย่างนี้เนี่ยผมให้ดูนี่นี่ ถ้าเป็นเครื่องอย่างนี้นี่ดูวิธีดูดูระบบเครื่องก็คือดูที่ตัวนี้ นะครับ อย่างเงี้ยที่มันเขียนว่า พอล อย่างเงี้ย P A L พอล เนี่ย เป็นเครื่องที่มันข้างในเครื่องอ่ะ มันจะเป็นระบบอ่ายุโรปนะครับ ข้างในจะเป็นระบบยุโรปนะ แล้วก็เอาไปจำหน่ายในประเทศในแถบยุโรปนะครับ แต่ตัวเครื่องเนี่ย นี่มันจะเป็น Made in Japan ไม่ใช่ Made in Japan แล้วจะบอกจะเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับนะ อ่าถ้าเป็นเครื่องตุ้นตัวใหญ่เนี่ย มันจะผลิตที่ญี่ปุ่นหมดเลยมั้งนะ ถ้าถ้าเป็นเครื่องตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ PS1 ตัวเล็กนะมันก็จะเป็น Made in Japan หมดให้ดูตรงนี้นะครับนะอย่างเงี้ยคือเครื่องที่เอาไปจำหน่ายเป็นเป็นระบบเครื่อง ยุโรปนะครับ เวลามันแปลงเครื่องแล้ว นะเวลามันแปลงเครื่องแล้วมันก็จะปลดได้ ปลดได้ทุกโซนเลยนะครับหรืออย่างเครื่องตัวนี้ นี่ ตัวนี้มันเห็นไหมมันเขียนว่า เอ็น ที ซี ยู ซี อย่างเงี้ยคือเป็นระบบเครื่องข้างในเป็นระบบเครื่อง อเมริกาเอาไปขายในประเทศ อเมริกาและแคนาดานะครับมันก็คือ U กับ C นะครับ U U ก็คือ United States อเมริกานะครับ C ก็คือแคนาดานะเอาไปจำหน่ายในประเทศ อเมริกาและแคนาดาก็คือยุโรปอ่าอเมริกาเหนือนะครับในประเทศ เนี่ยเครื่องมันก็ Made in Japan อยู่ดีเห็นไหม เครื่องตัวใหญ่รู้สึกจะผลิตผลิตที่ญี่ปุ่นหมดเลยนะแต่ถ้าเครื่องตัวเล็ก ตัวเล็กๆขาวๆอ่ะนะครับ มันน่าจะมีเริ่มผลิตที่จีนแล้วแหละนะแต่เครื่องญี่ปุ่นก็ยังมีอยู่นะเครื่องเครื่องตัวเล็กขาวๆผลิตที่ญี่ปุ่นก็ยังมีอยู่นะครับ เนี่ย ถ้าเครื่องลูกค้าเป็นเครื่องอเมริกาหรือเครื่องเนี่ยเป็น PAL หรือเป็น เอ็น ที เอส ซี ยู ซี เวลาแปลงแล้วอ่ะมันสามารถ เปิดเปิดแผ่นเล่นได้ทุกโซนเลยนะครับเอาแผ่นเกมโซนอเมริกาไปเปิดก็ติดโซนญี่ปุ่นไปเปิดก็ติดโซนยุโรปไปเปิดก็ติดนะครับแต่ในขณะที่ถ้าลูกค้ามีเครื่องพลิกขึ้นมาเขียนคำว่า เอ็น ที ซี เจ นะครับนั่นก็คือเครื่องระบบโซนญี่ปุ่น นะฮะ เวลามันแปลงแล้วนะครับถ้าจะให้แปลงโดยสมบูรณ์มันจะต้องไปเปลี่ยน อ่าผมอธิบายอย่างนี้ให้เข้าใจดีกว่า อ่าตัวเครื่อง เอ็น ที ซี เจ เนี่ยระบบเครื่องมันอ่ะ มันจะไม่ไม่ไม่ปลดล็อก ตัวชิปชิปดั้งเดิมชิปดั้งเดิมที่มันอยู่ในเครื่องมันอ่ะ นะครับชิปชิปชิปของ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 เครื่อง เอ็น ที ซี เจ อ่ะ มันจะไม่ปลดล็อกแผ่นเกมที่เป็นโซนอเมริกากับยุโรปให้นะครับนะ มันก็จะแก้ต้องแก้ไขโดยการไปเปลี่ยนชิปตัวนั้นออกนะครับไปเปลี่ยนเปลี่ยนออกนะแล้วก็ใส่เป็นชิป ประเภทเดียวกันกันกับ แต่จริงๆชิปชิปมันก็ไม่ไม่นั่นหรอกมันมันมันไม่ใช่ติดฮะมันต้อง ไปเอาชิปของเครื่องนะครับของเครื่องอเมริกาหรือเครื่อง ยุโรป แกะออกมาใส่ใส่ให้มันนะครับคือแกะไอชิปตัวที่เป็นเป็นเครื่องญี่ปุ่นทิ้งทิ้งไปเลยนะเพราะว่าชิปตัวญี่ปุ่นน่ะมันจะไม่ปลดล็อกแผ่นอเมริกากับแผ่นยุโรปให้นะฮะชิปตัวนั้นมันต้องเปลี่ยนออกเลยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนออกเนี่ย น้อยเครื่องมากที่จะทำอย่างนั้นนะครับ นะเพราะอย่างหนึ่งคือตอนนี้มันผ่านเวลามามาการเวลามาเยอะพอสมควรชิปที่จะเปลี่ยนให้มันเครื่องญี่ปุ่นมันเปิดเล่นได้ทุกแผ่น มันมันหมดไปแล้วนะครับแล้วก็ ช่างที่แปลงระบบอะไรก็หายไปเยอะแล้วนะครับอะไรอะไรก็เลยเขาเขาก็เลยทำแค่ว่าแปลงให้มันเล่นแผ่นก๊อปปี้ได้อย่างเดียวนะครับแต่ไอแปลงให้มันเล่นได้ไอเครื่องนั้นอะเล่นได้ทุกโซน เขาไม่เคยทำกันเพราะอย่างที่บอกอะไรตรงนั้นอ่ะมันมันมันแก้กันยากนะครับเขาก็เลยปัจจุบันเลยไม่เคยมีใครช่างคนไหนแก้นะครับที่ว่าจะเปลี่ยนชิปข้างในเครื่องด้วยให้มันเล่นได้ทุกโซนนะครับมันไม่เลยไม่ได้แก้นะฮะก็ก็คือเขาเขาแก้แค่ แปลงเครื่องญี่ปุ่นให้มันเล่นแผ่นก๊อปปี้ได้แค่นั้นเองนะครับนะแต่มันที่บอกมันจะติดล็อกแผ่นก๊อปปี้ที่เป็นโซนอเมริกากับโซนยุโรปมันจะติดล็อกอยู่นะครับมันก็ไม่ได้ปลดให้ นะ ก็ในเมื่อตอนนี้มันแก้ที่เครื่องไม่ได้นะส่วนใหญ่อย่างที่บอกเครื่องญี่ปุ่นน้อยเครื่องเลยที่จะไปเปลี่ยนชิปข้างในให้มันเล่นได้ทุกแผ่นโดยที่แบบ โดยที่แบบไม่ต้องมาแก้ที่แผ่นอะนะ ก็คือเปิดแผ่นอเมริกาก็เปิดได้เลย นะ ก็ไม่ไม่เคยมีนะครับก็เลยต้องมาแก้ที่แผ่นแทนนะครับก็คือร้านผมก็พอพอผมรู้ปัญหาเครื่องญี่ปุ่นมันมันติดล็อกอย่างนี้นะครับก็ เขาบอกแก้เครื่องไม่ได้ก็แก้ที่แผ่นนะมันก็มีวิธีแก้ที่แผ่นนะครับผมก็เลยมีตัวเลือกที่บอกมันก็คือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ นะ ซึ่งประกอบกับว่ามีลูกค้าอีกรายหนึ่ง เนี่ยไม่เข้าใจด้วยลูกค้ารายนี้ยังโอเคอยู่นะครับอย่างที่บอกสั่งมารอบแรกแล้วเหมือนกับ เออเล่นไม่ได้อะไรเริ่มมันเอะใจตัวเลือกอะนะลูกค้าก็เลยสั่งมาใหม่นะครับแต่ในขณะที่มีอีกรายหนึ่งนี่นี่ ผมให้ดู เนี่ย สั่งมาเนี่ยไอ Action Replay Exploder มันเป็นของโซนยุโรปนะครับซึ่งมันก็ติดล็อกโซนอยู่นะเนี่ย ลูกค้าสั่งมาให้รายเดียวให้คะแนนเดียวเนี่ยดาวเดียว นะครับ ซึ่งไอ Exploder เนี่ย ผมก็จะมีตัวเลือกเหมือนกันนะครับให้เลือก นะ เนี่ยแล้วผมถึงบอกลูกค้ารายนี้สั่งเนี่ยไม่ได้ดูรายละเอียดสินค้าเหรอเนี่ยว่ามันเนี่ย นะครับ เนี่ยว่าลูกค้าให้รีวิวให้ยังไงนะ นะเล่นได้เล่นไม่ได้อะไรเนี่ย นะครับ นะแล้วก็เนี่ยรายละเอียดสินค้าผมก็จะบอกอยู่ว่า อ่าเนี่ยแผ่นเกมของทางร้านมีอยู่สามโซนนะครับมันอาจจะเนี่ยเปิดเล่นไม่ได้กับเครื่องที่แปลงระบบให้เล่นได้เฉพาะโซนติดโซนญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับ นะ แล้วเราต้องถ้าต้องการให้เปิดเปิดนำไปเล่นได้กับเครื่องที่ เป็นเป็นโซนญี่ปุ่นเนี่ยกรุณาแจ้งมาก็ได้หรือ เนี่ยหรือหรือถ้าลูกค้าไม่แน่ใจว่าเครื่องลูกค้าเป็นชิปแปลงรุ่นไหนทักสอบถามได้ครับอะไรเงี้ยนะครับผมก็บอกอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกมันมีตัวเลือกอะนะ มันมีตัวเลือกสินค้าอยู่เช่นกันนะครับเนี่ย นะ เนี่ย มันก็จะเนี่ยลูกค้าเลือกชิปแปลง All Zone เนี่ยที่บอกแล้วถ้ามันเป็นเครื่องญี่ปุ่น แล้วแล้วไม่ได้แก้ชิปข้างในเครื่องให้มันเป็น All Zone มันก็จะปลดไม่ได้นะครับ เนี่ยปัญหามันก็จะมีตัวนี้นะครับ เนี่ยลูกค้าผมอุตส่าห์ทำตัวเลือกเอาไว้ให้มันแบบลูกค้าเอะใจบางทีบางคนลูกค้าจะเอะใจมาว่า เอ้ย ทำไมเกมมันมีตัวเลือก สองแบบอ่า แล้วผมก็จะเขียนอยู่ว่าเป็นตัวเลือกชิปของเครื่องยิปของเครื่องเพย์หนึ่ง นะครับ บางทีลูกค้าก็บางคนก็รู้แต่ดูไม่เป็นไงนะครับ ว่าชิปเพย์หนึ่งลูกค้าเป็นรุ่นไหนแล้วลูกค้าก็จะถ่ายตัวเครื่องให้ดูอะไรด้วยดูเออมันก็อย่างนี้ที่บอกสอบถามกันได้ก็จะรู้ลูกค้ารายนี้ก็ไม่ได้สอบถามมาแล้วก็มาให้คะแนนอย่างนี้นะผมก็ดูแล้วไม่ค่อยโอเคเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าดูถ้ากดดูร้านค้าผมเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย ผมก็จะมีวิดีโอที่มันลองแผ่นเกมเนี่ยเนี่ยลงไว้อยู่ให้ดูนะฮะว่าเออมีการลองแผ่นเกมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกดเล่นให้ดูเนี่ย นะครับเนี่ยก็จะลองแผ่นเกม นะเนี่ยลงมาให้ดูนะครับนะเนี่ยแล้วก็พวกสินค้าเนี่ยลองดูคะแนนมันก็ได้เนี่ยเห็นไหม คะแนนก็สี่สี่สี่กว่ากันหมดนะครับมันจะเป็นไปได้ไหมที่ร้านค้าจะขายเกมที่มันเล่นไม่ได้ให้ลูกค้านะครับถ้าเล่นเล่นไม่ได้ให้ลูกค้าลูกค้าให้หนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวกระหน่ำอย่างนั้นผมจะไปอยู่ได้ยังไงนะคะแนนเนี่ยเฉลี่ยมันจะเป็นอย่างสี่ได้ไง นะฮะแล้วนี่มันเป็นคะแนนต่อเกมด้วยถูกไหมให้เกมนั้นหนึ่งดาวคะแนนมันก็ต้องตกนะครับ นะ อย่างที่ผมบอกผมผม ผมผมมีตัวเลือกให้ดู เนี่ยมันก็อย่างนี้อย่างที่บอกเนี่ยลูกค้าสื่อส่วนใหญ่ก็ซื้อไปเนี่ยเห็นไหม นะ เนาะ อ่ะอันนี้ อันนี้แปลงแล้วเดี๋ยวผมเขียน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 แผ่นก่อน ผมเอาแผ่นมาออกมาเขียนก่อน เดี๋ยวเคลียร์ทีละอย่าง อ่ะ แผ่นนี้ผมจะเขียนตัว J ลงไป นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ ทำไมหางมัน อ๋อเสยเลยทีนี้ หางมันแฉกเลย นะ หางมันแฉกเลย ปากกามันจะหมดหรือไงไม่รู้ เขียนไม่ติดอ่ะนะแผ่นนี้ผมเขียนตัว J ลงไปนะครับเพื่อให้ลูกค้าแยกแยะออกนะว่าแผ่นนี้เป็นการแปลงไปเปิดกับเครื่องญี่ปุ่นแล้วนะครับแผ่นนี้นะส่วนอีกแผ่นหนึ่งที่ลูกค้าได้ไปตอนแรกนะครับลูกค้าสามารถเอามาเก็บตรงนี้ได้นะครับเป็นอีกแผ่นหนึ่งก็คือจะเป็น Mega Man เอ็กซ์ สี่ ที่มันเป็นแผ่นอเมริกาตามต้นฉบับแผ่นมันไฟล์ไฟล์ต้นฉบับแผ่นมันไม่ได้แปลงอะไรนะแผ่นนั้นนะครับเอ่อแล้วก็อย่างที่บอกลูกค้าสั่งเคยสั่งมาทีนึงแล้วนะครับโดยปกติแล้วถ้าลูกค้าสั่งแผ่นเดียวนะ ผมจะไม่ได้ให้กล่องอย่างนี้นะครับครั้งที่แล้วลูกค้าจะได้ที่ได้ไปอ่ะ ลูกค้ารายนี้ที่ได้ไปนะครับ มันจะเป็นใส่ซอง นะ อ่านี่นี่ นี่ นี่ เนี่ยมันจะเป็นลูกค้าสั่งไปแล้วมันจะเป็นใส่ซองนะครับ แล้วก็มีปกนะถ้าผมทำแผ่นนี้ให้อีกแผ่นหนึ่งแล้วก็เอาปกไปอีกชุดหนึ่งนะแล้วใส่ซองให้มันไม่มีประโยชน์นะผมคิดว่าเอาปกไปสองเกมเดียวกันอ่ะสองปก มันไม่มีประโยชน์นะแล้วก็อย่างที่บอกถ้าสั่งแผ่นเดียวมันจะได้ใส่ซอง เออใส่ซองอยู่แล้วนะครับมันจะไม่ได้กล่องรอบนี้ผมเลยให้กล่องไปเพื่อเอาไปประกอบร่างกับกับตัวเดิมของลูกค้าลูกค้าเอาปกมาใส่ นะครับปกมาใส่หน้าละปกหน้าปกหลังใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เอาแผ่นเดิมมาใส่นะครับมันก็จะสวยหรูนะครับ อ่านั่นนะนะครับก็คือรอบนี้ผมให้กล่องไปแต่ไม่ได้ให้ปก ซ้ำไปอีกชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมดูแล้วปกซ้ำมาอีกชุดหนึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์นะก็เอาไปอย่างนี้ไปแล้วก็ไปประกอบร่างกับครั้งที่แล้วนะครับใส่เข้าไปรวมกันสองแผ่นนะฮะมันก็จะโอเคกว่าเนาะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับรอบนี้นะนะครับเพราะลูกค้าสั่งมาซ้ำเนาะ ก็ เอาไปลองแล้วแล้วผมก็เขียนแยกให้แล้วนะว่าเออแผ่นนี้มีแปลงอีกแผ่นหนึ่งก็ไม่แปลงก็ไม่ได้เขียนเนาะครับนะครับนะ อ่ะ เนาะ นะแล้วก็ผมลองแผ่นเกมอย่างเงี้ยนะครับ นะผมลองให้แล้วแผ่นมันเปิดเล่นได้อย่างเงี้ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะแผ่นมันตัวแผ่นอะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะครับ เนาะ เอ่อบางบางเคสส่งของไปถึงมือลูกค้าใช้เวลานานขนส่งใช้เวลานานนะครับบางทีใช้เวลาเป็นสัปดาห์กว่าของจะถึงในระหว่างสัปดาห์หนึ่งนะครับตั้งแต่แผ่นที่เทสให้เนี่ยที่เห็นว่าติดเนี่ย นะ แผ่นก็ไม่ได้เสียนะนะครับนะก็เนี่ยจะขอยกตัวอย่างแบบ อ่าจะให้ดูนะครับก็อย่างที่ลูกค้าอะไรเงี้ยบอกเหมือนกับให้คะแนนดาวเดียวเพราะว่าคิดว่าแผ่นเล่นไม่ได้เล่นอะไรเนี่ยแต่ผมบอกอยู่ว่าตัวเลือกตัวเลือกลูกค้าเลือกไม่ เลือกมาแล้วไม่เอะใจเหรออย่างลูกค้ารายเนี้ยสิ่งที่บอกเหมือนกับอ่ะสั่งไปรอบแรก แล้วเล่นไม่ได้เนี่ยแล้วลูกค้าเห็นเห็นเอะใจไหมมันมีอีกตัวเลือกนึงก็เลยลองสั่งอีกตัวเลือกนึงเข้ามาดูหรือเปล่าว่าเออมันเป็นยังไง นะครับนะ เนี่ยลูกค้ายังมีกว่าแบบความเอะใจอะไรอยู่นะ นะครับแต่ลูกค้าอีกรายหนึ่งเนี่ยที่บอกให้คะแนนเนี่ยแล้วไม่เอะใจอะไรเลยเหรอนะครับแล้วอย่างที่บอกวิอ่าหน้าหน้าแรกร้านค้าผมก็มีก็มีวิดีโอมีรีวิวให้ดูนะครับในรายละเอียดสินค้าที่ตัวที่ลูกค้ากดสั่งซื้อมาผมก็จะมีบอกอยู่ว่าเครื่องเครื่องญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีปัญหาปลดล็อกไม่ได้นะครับนะก็ให้ถ้าเกิดว่าสน สงสัยในตัวเลือกอะไรก็ให้สอบถามมานะครับเนี่ยผมก็มีพยายามบอกแล้วผมก็บอกรับให้ลูกค้ารับรู้ได้แค่เนี้ยนะครับผมจะบอกบอกทางช่องทางไหนอีกอะนะก็คือตัวเลือกสินค้าก็มีบอกแล้วตัวช่องทางหน้าร้านค้าก็มีบอกอยู่แล้วนะครับเนี่ยแล้วลูกค้ายังมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยโอเคนะ นะครับ นะแล้วก็อย่างที่บอกผมก็ต้องมาสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือนะครับ เหมือนกับอ่าพิสูจน์ให้ดูนะก็เนี่ยโดยการนี่เปิดลองอย่างนี้เปิดลองอย่างเงี้ย อ่าที่บอกมันถึงมือลูกค้าแล้วมันแผ่นเสียหรือเปล่านะอ่าผมจะให้ดูอย่างอันนี้ เคยมีลูกค้าสั่งไปแล้วไม่ได้ไม่ได้รับของอยู่รายหนึ่ง มันมันคืนของเนี่ยจัดส่งไม่สำเร็จ เนี่ยเนี่ย ตอนนั้นลูกค้าสั่งมาสองแผ่นด้วย เนี่ย เนี่ยแล้วมันก็คืนคืนของนะครับไม่ยอมรับของแล้วก็คืนของมันอยู่ในหน้าจัดส่งไม่สำเร็จเนี่ย สั่งมาตั้งแต่ สิบแปด สิบแปดตุลาสองสี่นะครับ เนี่ยมันก็ประมาณเกือบเกือบปีละ นะ สั่งมาสองแผ่นผมขายตอนนั้นผมขายไปได้แค่แผ่นเดียวนะครับมันยังเหลืออีกแผ่นหนึ่งอยู่ตรงนี้ เนี่ยแล้วแผ่นเหลืออย่างเงี้ยผมก็ต้องมารับความมันก็เป็นความเสียหายของผมที่ผมไม่อยากจะไอ้นี่นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆว่าผมก็ไม่อยากผมก็ต้องมาคัดกรองลูกค้านะเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายอย่างนั้นนะ ก็คืออย่างที่บอกถ้าลูกค้า เอ่อไม่ได้กลั่นแกล้งอะไรเลยแล้วมีความเข้าใจร้านก็คือจะเข้าใจว่างานผมเนี่ยทำอย่างเงี้ยมันเล่นได้นะมันไม่ได้ว่าเล่นไม่ได้ นะ นะครับนะเนี่ยอย่างแผ่นเนี้ยเก็บมาเป็นปีๆแล้วนะปีหนึ่งละ เนี่ยมันยังเหลืออยู่แผ่นหนึ่งขายไม่ได้ยังไม่มีใครสั่งนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ เนี่ยจะได้พิสูจน์จะได้เคลียร์กันไปไปนะครับว่า แผ่นถึงมือลูกค้าแล้วแผ่นมันจะเสียหรือเปล่าเป็นไปได้ว่าแผ่นมันเสียหรือเปล่านะ นะครับ นี่ผมเปิดให้ดูนี่ แผ่นเก็บมาปีหนึ่ง นี่ มันก็ยังเปิดเล่นได้ปกตินี่อ่าอันนี้คือแผ่นยุโรปที่ไม่ได้แปลงนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่ายุโรปนะไอ้ถ้าถ้าเป็นเป็นเมกาแมนตัวนี้ครั้งที่แล้วที่ผมเปิดมันจะเป็นคำว่าอเมริกานะแต่อันนี้คือแปลงให้แล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็น ไอ เอ็น ซี นะฮะก็คือแปลงให้ไปเปิดเครื่องญี่ปุ่นมันปลดล็อกได้ก็คือไปเปลี่ยนแปลงไฟล์โซนมันในเรื่องของค่าข้อมูลโซนแผ่นมัน นะฮะเนี่ยมันก็ยังเปิดเล่นได้ปกติเห็นไหมเก็บมาปีนึงแล้วแผ่นมันไม่ได้เสียเลยเห็นไหมเนี่ยก็คือข้อข้อหนึ่งที่ผมอยากจะพิสูจน์ให้ลูกค้าได้เห็นนะว่าเออ เนี่ยผมทำแผ่นให้ลูกค้าเนี่ยมันเป็นยังไง เห็นไหมมันก็ยังเล่นได้อยู่ปกติถึงบอกแผ่นทำมาแล้วเปิดลองแล้วมันไม่เสียมันก็คือไม่เสียเนี่ยเก็บไว้นานเก็บไว้เป็นปีมันก็ไม่เสียมันก็ยังเปิดเล่นได้อยู่ปกติเหมือนเดิม นะครับนะ แล้วก็ผมจะมานั่งเฟกมานั่งหลอกหลอกลวงลูกค้าทำอีกแผ่นมันไม่มีประโยชน์นะครับงานผมมาทำอีกแผ่นหนึ่งให้มันให้ผมเงินจมขายไม่ได้ทำมันเพื่ออะไร นะมันเป็น ลูกค้าสั่งสองแผ่นแล้วมันขายได้ได้แผ่นเดียวเองตอนนั้น นะแล้วจริงๆผม ผมไม่ได้อยากให้มีลูกค้ามาแบบนี้ด้วยนะสั่งแล้วมันก็ไม่เอาของเพราะว่าอย่างที่บอกมันเสียหายผม นะ ผมก็ต้องอย่างที่บอก อ่าเหมือนกับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะฮะในเมื่อขายไม่ได้เนี่ยผมก็ต้องเก็บเอาไว้นี่ที่บอกเก็บเอาไว้เป็นข้อพิสูจน์ข้อยืนยันว่าเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะต้องสร้างโอกาสตรงนั้นขึ้นมานะ แต่จริงๆไม่อยาก <laughs> ไม่ได้อยากให้มีนะครับนะแต่มันเนี่ยมันมีแล้วเราก็ต้องเอามาเป็นข้อยืนยันข้อให้ดูว่าเออแผ่นงานผมเป็นเป็นไงอะไรเงี้ยนะครับ เนาะเนี่ยอันนี้นะนะอันนี้ก็แม่น เดี๋ยวอันนี้เข้าเกมเลยนะ เพื่อความรวดเร็ว ก็ถ้าลูกค้าเอาไปไปแล้วเล่นไม่ได้ส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นปัญหาจากที่แผ่นนะครับนะอย่างที่ผมอย่างที่ลูกค้ามารีวิวว่าแผ่นไม่สมบูรณ์ไม่ใช่นะครับนะผมลองให้แล้วแล้ววันนั้นผมก็ลองไอ้ทำสูตรไอ้ Harvest Moon ด้วยจำได้ลูกค้ารายเนี้ยเพิ่งสั่งมาครั้งก่อนที่ที่มีลูกค้าอีกรายหนึ่งสั่งไอ้ไอ้ยูกิด้วยมั้งแล้วผมก็ลองเออยูกิด้วย นะเนี่ย คลิปเมื่อวันก่อน เดี๋ยวก่อนให้ดู ที่ลองยูกิ อ่าเนี่ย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  อ้าวเนี่ยเนี่ย เนี่ย Exploder ลูกค้าเนี่ยแล้วก็วันก่อนมีลูกค้าอีกรายหนึ่งสั่งยูกิมาพอดีแล้วผมผมว่าเอาไปเอาเอาไปทำสูตรยูกิที่ที่รูปหน้าปกตะเกีย เนี่ยเนี่ยที่รูปหน้าปกเนี่ยอ้าว ผมกด ผมมาไปลองสูตรสูตรทำสูตรยูกิให้ดูอยู่จำได้ ใครไปกดดูคลิปบนคลิปก็ได้นะเนี่ยวันที่สี่ นะครับเนี่ยแล้วเราบอกแผ่นนี้ไม่ได้มันไม่ใช่ไงนะฮะแต่แต่แผ่นเอ เอเอ Action Replay ที่ลูกค้าซื้อมันมีตัวเลือกไงนะครับแผ่นมันเป็นแผ่น เอ Action Replay ที่เอาไปขายในโซนยุโรปนะเขาก็เลยเหมือนกับทำ database ของข้อมูลของของของแผ่นเอ Exploder เขาอะนะครับเป็นข้อมูลแผ่นโซนยุโรปเปิดมามันจะเป็นคำว่ายุโรปผมจำได้ไอไอ Exploder เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นมันก็จะไม่ไม่ปลดล็อกให้นะครับนะเป็นปัญหาตรงส่วนนั้นนะผมว่าน่าน่าจะใช่นะเครื่องลูกค้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เครื่องญี่ปุ่นมันเยอะนะครับที่เข้ามาไทยแล้วแปลงแผ่นแล้วไอ้แปลง แปลงแปลงให้เล่นแผ่นก๊อปปี้ได้แล้วนะแต่เขาไม่ได้แก้ชิปให้มันปลดล็อกได้ทุกแผ่นได้ทุกโซนหมายถึงว่าปลดล็อกชิปชิปที่ที่จะทำให้ เครื่องเครื่องเครื่องตัวนั้นอะเล่นแผ่นเกมได้ทุกโซนนะครับมันไม่ได้ปลดล็อกให้ก็อย่างที่บอกมันก็จะมีปัญหาเล่นแผ่นโซนอเมริกาหรือแผ่นโซนยุโรปไม่ติดนะครับถ้าเป็นแผ่นที่ไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้น มันถ้ามันเล่นแผ่นที่ไม่ได้ผมก็เลยต้องมาแก้ไขบางคนอาจจะงงตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้มันเข้าใจง่ายๆว่ะ นะ คือเครื่องอ่ะมันมันมันชิปชิปชิปเครื่องญี่ปุ่นอ่ะมันไม่เหมือนกับเครื่องอเมริกากับเครื่องยุโรปนะที่ผมบอกเครื่องพอหรือเครื่อง เอ็น ที เอส ซี ยู ซี อ่ะนะครับเวลามันแปลงแล้วมันมันมันแปลงได้หมดเลยแต่เครื่องญี่ปุ่นอ่ะถ้าไม่ได้ไปแก้ที่ชิปชิปตัวเครื่องมันมันมัน ชิปมันจะติดล็อกอยู่นะครับ นะ ก็คือถ้าอยากจะเล่นเกมโซนอเมริเกมที่เป็นโซนของอเมริกาหรือของยุโรปได้เครื่องเครื่องญี่ปุ่นนะนะถ้า เอ็น ที เอส ซี เจ นะถ้าอยากจะเล่นแผ่นเกมโซนอเมริกาหรือยุโรปได้ มันจะต้องทำการแก้ที่ไฟล์ไฟล์ของตัวแผ่นเกมมันนะครับนะ นะอันนี้ก็คือแผ่นนี้แก้ให้แล้วนะครับนะถ้าคือลูกค้าไปซื้อแผ่นเกมจากร้านอื่น หรือว่าง่ายๆคือไปไปดาวน์โหลด ไปดาวน์โหลดจากเว็บอะนะครับ แล้วก็มา write เองอะไรเองอะส่วนใหญ่เขาจะเป็นไฟล์ที่มันไม่ได้แก้อ่าว่าง่ายๆคือถ้าจะไปหาดาวน์โหลดไฟล์ Mega Man เอ็กซ์ สี่ มาจากเว็บนะครับโหลดมา มันจะเป็นไฟล์อเมริกาแผ่น Mega Man เอ็กซ์ สี่ อเมริกาที่มันไม่ได้แก้ไฟล์นะครับแล้วพอไปเปิดกับเครื่องญี่ปุ่นนั่นแหละมันจะเปิดไม่ได้นะที่บอกพอมันไม่ได้แก้ไฟล์ปุ๊บเครื่องมันจะปลดล็อกไม่ได้นะครับนะแต่ทางผมเนี่ยมี มีมีบริการตัวเลือกแก้ไฟล์ให้นะครับเนี่ยแผ่นซึ่งแผ่นเนี้ยเนี่ยก็คือไฟล์ที่แก้แล้วนะครับแล้วก็ write ให้ลูกค้า นะตัวนี้ก็คือเอาไปเปิดถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นก็จะปลดล็อกได้แล้วนะครับนะแต่แผ่นแรกที่ลูกค้าเอาไปก็จะไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเป็นถ้าตัวเลือกของของร้านผมนะถ้ามันเป็น all zone นะครับก็คือไม่ได้แก้ไฟล์ นะครับเป็นเป็นแผ่นอเมริอเมริกาหรือยุโรปที่มันไม่ได้แก้ไฟล์นะถ้าเป็นตัวเลือกชิปแปลงตรงนี้เขียนว่าชิปแปลง all zone นะเนี่ยเนี่ยจะให้ดูให้ชัดเจนอ่าเนี่ย ถ้ามันเป็นตัวเลือกชิปแปลง all zone ก็คือเป็นเป็นเป็นแผ่นอเมริกาหรือแผ่นยุโรปที่ไม่ได้แก้ไฟล์นะครับแต่ ถ้ามันเป็น อ่าเขียนว่าชิปแปลง Japan ก็คือ เป็นแผ่นที่แก้ไฟล์แล้วให้ไปเปิดกับเครื่องญี่ปุ่นนะเครื่อง เอ็น ที ซี เจ ได้นะฮะ อ่านะ แก้ให้แล้ว นะซึ่ง เครื่องญี่ปุ่นเป็นเครื่องเครื่องญี่ปุ่นจะเป็นเครื่องเดียวที่มันติดล็อกนะครับในขณะที่ เครื่องอเมริกาหรือเครื่องยุโรปนะเครื่อง เอ็น ที ซี เจ เอ่อ เอ็น ที ซี ยู ซี หรือ หรือ พอล เนี่ย มันก็สามารถปลดล็อกแผ่นที่แก้ไฟล์ได้นะฮะคืออย่างที่บอกมัน all zone จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นมันเครื่องมันเล่นได้ทุกแผ่นอยู่แล้วนะถ้าเครื่อง เครื่องมันแปลงระบบอะไรมาครบอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกชิปชิปมันเองมันก็มันก็ปลดล็อกได้อยู่แล้วนะครับมันก็เลยไม่ต้องไปแก้อะไร นะแต่ แต่เครื่องญี่ปุ่นมันเป็นเครื่องเดียวที่มันติดล็อกนะถ้าไม่ได้ไปแก้ที่ชิปนะครับมันก็จะมีปัญหาเนาะ อ่ะนะครับนี่ อันนี้ก็แก้ให้แล้วเนาะโอเค เรียบร้อยครบทุกอย่างอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับนะส่งรายเดียวนะครับโอเคขอบคุณครับผม